แนะนำนะครับ คนที่มีเงินเดือนอยู่ประมาณสัก หมื่นสองพัน หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็อยากมีรถคันแรก หรือว่าอยากมีรถแบบว่าทดลองขับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ เป็นแบรนด์ Toyota และเป็นตัว Yaris นะครับ ตัวนี้ปีโฉม สองพันสิบห้า นะ ตัวนี้บอกเลยนะครับหนึ่งเลยราคามันก็ค่อนข้างจับได้นะครับ ไม่ถึง สามแสน สอง ก็คือผ่อนอยู่ต่อเดือนประมาณสัก ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งมันน่าจะตอบโจทย์สำหรับแบบนักศึกษาจบใหม่นะครับ หรือว่าคนที่เอารถไปแบบว่าขับเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าทดลองขับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ และซึ่งตัวนี้เป็นสีเทาด้วยนะครับ น่าจะเห็นยากมากๆในท้องถนนนะครับ เพราะมันจะมีที่เห็นเห็นเลยนะ มันจะมีสีดำสีขาวนะครับ สีเทานี่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ตัวนี้มาดูใกล้ๆ ซึ่งโฉมหน้าตัวนี้เป็นโฉม สองพันสิบห้า นะ ก่อน เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็โฉมหน้านี้เป็นโฉมหน้าตัว E นะครับ ชุดแต่งรอบคันนะ พวกสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ เป็นตัว Leader แล้วก็มาดูที่ล้อแม็กครับ ตัวนี้เป็นแม็กแต่งนะครับ เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ ชื่อเต็มเนี่ยเขาเรียกว่า Speed Star Racing Wheel นะครับ ตัวนี้นะ สีมันก็จะออกแบบ two tone นะครับ เป็นสีแบบ น้ำตาลไหมแล้วก็บวกกับสีเทานะครับ สวยมากนะ แล้วก็น็อตน็อตสีแดงนะครับ ค่อนข้างลงตัวนะครับ แล้วก็ช่วงล่างผมเก็บให้หมดแล้ว ส่วนชุดแต่งเนี่ยมันเป็นของ Leader พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้ของเดิมโรงงานหมดเลย สีก็เป็นสีเดิมนะครับ มันจะมีรอยแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเก็บสีเป็นบางชิ้นส่วนนะครับอ่าให้ความสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กนะครับ ห้าประตู นี่ผมเปิดให้ดูเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปเหน็บตรงนี้ได้นะครับ เวลาเปิดออกมาแล้วใส่ของเนี้ยมันจะได้ไม่เกะกะนะครับ มันก็จะลอยๆแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังค่อนข้างที่จะโอเคนะ สามารถที่จะใส่ของอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วสะอาดมากเลยนะ อ่ะ อันนี้คลิปนะครับ มันจะมีหลายอันนะ มันจะมีตั้งแต่ทำความสะอาดแล้วก็อะไรพวกนี้นะครับ โดยประมาณนะ แล้วก็อุปกรณ์แบบเดิมๆนะครับ จากโรงงานมันก็จะมี ยางนะครับ ยางอะไหล่ นะผมเปิดให้ดู นะครับ ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็อุปกรณ์นะครับ อันนี้จะค่อนข้างครบเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในนิดนึงนะครับ ซึ่งตัวนี้มันยังไม่ได้เป็นตัวท็อปนะขออนุญาตปิดประตูครับ กระจกนะครับเป็นออโต้หนึ่งบานนะครับ ที่ฝั่งคนขับเห็นไหม ปึ๊บ อ่ะออโต้หนึ่งบานนะครับ ค่อนข้างสะดวกสบาย แล้วก็มืดไปไหมมืดเปิดไฟเลยปึ๊บพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบ power นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะเบาละ แต่ว่า multifunction ยังไม่มีนะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ อันนี้ขายไมล์แท้ เนาะเลขไมล์เท่าไหร่ผมขายแค่นั้นเลยนะครับ ง่ายๆเนาะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ วิทยุนะครับเป็นแบบ ทู ดิน นะ มันก็จะมีแบบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็วิทยุต่างๆนะครับ แล้วก็บวกกับ ซี ดี นะครับใส่ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครไม่ใครไม่ชอบนะครับ วิทยุแบบนี้นะ ผมเปลี่ยนหน้าจอ Android ให้เลยชุดหนึ่งจบครับผม เรื่องแอร์ครับ ตัวนี้เบอร์สี่นี่คือเหลือๆครับ นะเบอร์สี่นี่คือเย็นทั่วคันนะ เบอร์สามก็เย็นทั่วคันนะครับ แต่แนะนำเปิดเบอร์สองก็พอ ปุ่มต่างๆนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนี่ใช้งานได้หมดเลย เห็นไหมครับ อ่ะ power outlet นะลืมนะครับ power outlet หนึ่งจุดนะครับ เสียบอุปกรณ์ชาร์จได้เลยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวแปลงมีในโลกออนไลน์นะ ลองไปหาดู นะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับ มันจะมีตัว D และ S นะครับ สามารถเล่นได้ นะครับแล้วก็ตัว B ตัว B ก็คล้ายๆเหมือนกับตัวเกียร์ low นะครับหรือเกียร์ต่ำเนาะ อ่ะเบรกมือนะครับไม่พูดเยอะเลย นะแล้วก็พวกเบาะนะครับตัวนี้มันจะเป็นเบาะหนังนะครับอันนี้น่าจะมีการอัปเกรดใหม่เพราะว่าเดิมๆโรงงานน่าจะเป็นแบบเบาะที่มันเป็นผ้าแนวผ้านะครับ อ่ะน่าจะแบบทำใหม่บิ้วใหม่นะครับแล้วก็บวกกับการเสริมเรื่องของตัวการฟื้นฟูเบาะนะครับแล้วก็บวกกับการคาสปาในรถมันทำให้รู้สึกว่าดูใหม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราพาไปดู หน้าห้องเครื่องกันนิดนึง ซึ่งผมจะบอกเลยนะครับว่าคันนี้ เท่าที่ไปดูตั้งแต่ตอนเอาเข้าแล้วก็ตอนล้างคาสปาแล้วก็ตอนเอ่อเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์เพื่อนนะครับอันนี้มาดูตรงนี้นะที่บอกว่าสีเดิมๆนะครับเห็นไหมลองดู นะมันก็จะมีสีเดิมอยู่เห็นไหมครับแต่มีริ้วรอยบ้างนะครับตามอายุการใช้งานหรือว่าตามร่องรอยที่มันเจอมาบางจุดก็อาจจะไม่ได้เก็บสีนะครับอยากให้มันเป็นคงความสีเดิมเนาะ แต่ว่าที่เก็บสีแน่ๆเลยก็คือพวกด้านล่างนะครับอาจจะเก็บสี อ่ะ ปึ๊บเอาละมาดูเขาเรียกว่าโครงสร้างกันนิดนึงนะครับชิ้นส่วนที่ยึดด้วยน็อตนี่ครับเดิมมากนะแล้วก็ เขาเรียกว่าโครงสร้างหลักนะครับพวก เอ่อกระโหลกต่างๆนะครับเห็นไหม นี่ครับหรือแขนเห็นไหมครับตัวนี้ของเดิมหมดเลย นะค่อนข้างสวยนะครับโครงสร้างตัวนี้แล้วก็เครื่องยนต์นะครับค่อนข้างนิ่งนะเดินนิ่งนะครับแทบจะไม่มีสั่น น้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ตอนก่อนส่งมอบนะครับโอเคแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับเป็น เอ็ม เอฟ Power นะครับ อ่ะแล้วก็ทุกอย่างนะครับภายในห้องเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มหรอกเนาะก็มาดูเรื่องของราคาบ้างดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ก็จะอยู่ที่ถ้าหน้าร้านนะ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน นะครับแต่ผมจะจัดราคาเน็ตให้นะครับนั่นคือ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทผ่อนอยู่ต่อเดือนน่าจะประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับมีดาวหน่อยนะมันก็จะผ่อนถูกลงกว่านี้นะครับอย่างเช่นดาว สองหมื่น ดาว สามหมื่น ดาว สี่หมื่น ดาว ห้าหมื่น นะครับเดี๋ยวผมจะคิดให้นะครับที่ผมไม่บอกตัวเลขตรงๆเพราะว่าแต่ละเครดิตนะครับจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นคนที่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงยอดผ่อนเนี่ยมันจะถูกลงนะครับแต่คนที่มีเครดิตใสนะครับก็ต้องมาดูที่ว่าอนุมัติมานะครับยอดเต็มหรือเปล่าเนาะมันต้องมีดาวมีอะไรหรือเปล่านะครับผมถึงแบบไม่อยากจะคิดแบบตัวเลขเต็มๆนะครับเลยคิดตัวเลขย่อๆมาว่า ห้าพัน กว่าๆ สี่พัน กว่าๆประมาณนี้นะครับอ่ะหากใครสนใจนะครับคันนี้รถจอดที่ลำลูกกาติดเส้นนี้ใหม่จังหวัดปทุมธานีนะครับใครที่สนใจ Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง และเป็นตัว E นะครับก็เรียนเชิญได้เลยที่ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ นะครับหรือว่าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับมีบริการเซฟไฟแนนซ์นะครับถึงที่บ้านเลยนะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับเห็นผมเห็นคนถามมาเยอะมากนะครับผมก็พูดตรงในคลิปนี้เลยนะครับก็คือมีบริการถึงที่บ้านเลยอีกอย่างหนึ่งก่อนส่งมอบนะครับจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับไส้กรองกรองอากาศรวมถึงที่ปัดน้ำฝนนะครับก็จะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับเบ็ดเสร็จจบๆไปเลยนะครับบวกกับรับประกันนะครับคันนี้น่าจะสูงสุดหนึ่งปีหรือ หมื่น กิโลเมตรนะครับเครื่องยนต์หกสิบเก้ารายการนะครับแล้วก็สามสิบวันแรกรับประกันทุกชิ้นส่วนนะครับเจ็ดวันแรกรับประกันความพึงพอใจนะครับหากใครสนใจคอมเมนต์ด่วนนะครับเจอกันใหม่ครับ